หน่วยที่ 1 ขั้นตอนการพัฒนาระบบสารสนเทศ ระบบสารสนเทศ Information System หรือ IS หมายถึงการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ โดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์เช่นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์บุคลากรข้อมูลและขั้นตอนการปฏิบัติงาน โดยใช้การทำงานต่างๆ ในรูปแบบของการเก็บ Input การประมวลผล Processing เผยแพร่ Output และมีส่วนจัดเก็บข้อมูล Storage องค์ประกอบระบบสารสนเทศ 1 ฮาร์ดแวร์ Hardware 2 ซอฟต์แวร์ประยุกต์ 3 บุคลากร People 4 ข้อมูล Data 5 ขั้นตอนการปฏิบัติงาน หลักการในการพัฒนาระบบสารสนเทศ 1 คำนึงถึงเจ้าของและผู้ใช้ระบบ 2 เข้าถึงปัญหาให้ตรงจุด ซึ่งมีแนวทางการแก้ปัญหาที่เป็นระบบมีขั้นตอนดังนี้ 3 กำหนดขั้นตอน หรือกิจกรรมในการพัฒนาระบบ 4 กำหนดมาตรฐานในการพัฒนาระบบ 5 ตระหนักว่าการพัฒนาระบบเป็นการลงทุนประเภท 1 6 เตรียมความพร้อมหากจะต้องยกเลิกหรือทบทวนระบบสารสนเทศที่กำลังพัฒนา 7 แตกระบบสารสนเทศที่จะพัฒนาออกเป็นระบบย่อย 8 ออกแบบระบบให้สามารถรองรับต่อการขยายหรือการปรับเปลี่ยนในอนาคต การรวบรวมข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์ระบบ System Analysis Preliminary Investigation หมายถึงการตรวจสอบเบื้องต้น 2. System Survey หมายถึงการสำรวจระบบ 3. Determination of User Requirements หมายถึงความมุ่งมั่นของผู้ใช้ระบบ 4. Analysis of the System Survey หมายถึงการวิเคราะห์การสำรวจระบบ 5. System Analysis Report หมายถึงรายงานการวิเคราะห์ระบบ รูปแบบการพัฒนาระบบสารสนเทศ วิธีพื้นฐาน ในการพัฒนาระบบสามารถจำแนกได้เป็น 4 วิธีคือ 1. วิธีเฉพาะเจาะจง Ad hoc Approach 2. วิธีสร้างฐานข้อมูล Database Approach 3. วิธีพัฒนาจากล่างขึ้นบน Bottom Approach 4. วิธีพัฒนาจากบนลงล่าง Top Down Approach รูปแบบการพัฒนาระบบสารสนเทศ 2. การพัฒนาระบบแบบน้ำตก Waterfall Model 1. การกำหนดและเลือกโครงการ System Initiation and Selection 2. การเริ่มต้นและวางแผนโครงการ System Initiation and Planning 3. การวิเคราะห์ระบบ System Analysis 4. การออกแบบ System Design 5. การนำไปใช้ System Implementation 6. การบำรุงรักษาระบบ System Maintenance รูปแบบการพัฒนาระบบสารสนเทศ 3. การพัฒนาระบบแบบน้ำตกที่ย้อนกลับขั้นตอนได้ Adaptive Waterfall SDLC แบบ Adaptive Waterfall เป็นรูปแบบในการพัฒนาระบบงานที่ปรับปรุงมาจากแบบ Waterfall โดยในแต่ละขั้นตอนเมื่อดำเนินงานอยู่สามารถย้อนกลับมายังขั้นตอนก่อนหน้าเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาด หรือสามารถย้อนกลับข้ามขั้นตอนโดยไม่จำเป็นต้องเป็นขั้นตอนที่ติดกันได้ รูปแบบการพัฒนาระบบสารสนเทศ 4. การพัฒนาระบบอย่างรวดเร็ว Rapid Application Development RAD 5. การพัฒนาระบบในรูปแบบขดลวด ขั้นตอนในการพัฒนาระบบสารสนเทศ 1. การกำหนดปัญหา Problem Recognition 2. การวิเคราะห์ระบบ Analysis 3. การออกแบบระบบ Design 4. การพัฒนาระบบ Development 5. การทดสอบระบบ Test System 6. การนำระบบไปใช้ Implementation 7. การบำรุงรักษา Maintenance การทดสอบระบบ 1. วิเคราะห์ความต้องการ 2. จัดทำแผนงานการทดสอบ 3. จัดทำแนวทางการทดสอบ 4. ดำเนินการทดสอบจริง 5. ทดสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ที่ได้ 6. รายงานผลการทดสอบ 7. ทดสอบว่าระบบที่พัฒนาตรงตามความต้องการของผู้ใช้หรือไม่ การนำระบบไปใช้ 1. ศึกษาสภาพแวดล้อมของพื้นที่ก่อนที่จะนำระบบไปติดตั้ง 2. ติดตั้งระบบ ให้เป็นไปตามสถาปัตยกรรมที่ออกแบบไว้ 3. จัดทำคู่มือระบบ 4. ฝึกอบรมผู้ใช้ 5. ดำเนินการใช้ระบบงานใหม่ 6. ประเมินผลการใช้งานของระบบใหม่ ผลที่ได้จากการวิเคราะห์ระบบ 1. ไม่มีการเปลี่ยนแปลงระบบใด ๆ เลย 2. ปรับปรุงระบบเดิมให้ดีขึ้น 3. พัฒนาระบบใหม่ขึ้นมาใช้งาน